ပါလေပါကြောက်လေဘလို့လေဘယ်နေရာလဲဘယ်အချိန်လဲစတဲ့အမေးစကားလုံးအလုံးကိုထိုင်းလို့နေဘလို့ပြောမလဲဘယ်နေရာမှာဘလို့သုံးပြလို့ရလဲဆိုတော့ဒီဗီဒီယိုလေးမှာဥပမာလေးနေလာပြီတော့ပြက်ပြက်ပြီးတော့มาဖြစ်ပါလေရှင်ဗီဒီယိုလေးအဆုံးအထိကြည့်ပြည့်တော်ကြပါเนาะပထမဆုံးတစ်လုံးကတော့อะไรอะไรကမြန်မာလိုဆိုလို့ရှိရင်ဘာလဲလို့အတိပ္ပေယရပါတယ်သူကိုဘလို့သုံးလို့ရလဲဆိုတော့ဥပမာเธอมาทําอะไรที่นี่เธอ มาทำอะไรที่นี่เธอจะลาซาโรเนมีมาทำาลาซาะรลาโลเนบะเนาะอะไรซะราซาโรบาเล่ที่นี่ซะราซาโรดีเนียดีมาบะเนาะเธอมาทำอะไรที่นี่ซุราจาโรเนี่ดีมาปาลาลดาเลมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรได้เบียะเอ็ดกะบาเล่โรไดเบียะบะเน่นอกจากคู่กะทำไมทำไมทำไมได้เบียกะรอปาเจาเล บาลุเลဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ทําไมอากาศร้อนจังทําไมอากาศร้อนจังบาลุยาติอุฑုก็อย่าปูย่ะล่ะလဲทําไมဆိုတာเจ้าတော့บาลุเลอากาศဆိုတာเจ้าတော့ยาติอุฑုร้อนจังဆိုတာเจ้าတော့ปูတယ်อย่าปูเลยปะเนาะทําไมอากาศร้อนจังบาลุยาติอุฑုก็อย่าปูย่ะล่ะလဲဒီလိုမျိုးตรงนี้ရပါတယ်ရှင်နောက်တစ်ခုကยังไงยังไงอ่ะမြန်မာလိုအိပယ်ကဘယ်လိုလဲ อุปมาไปสนามบินยังไงไปสนามบินยังไงเลเซโกเป็นลูตัวย่ามเลไปสุราชรอตัวไดส,สนามบินสรุราชรตเลเซกยังไงสุรากาเป็นลูเลไปสนามบินยังไงเลเซโกเป็นลูตัวย่ามาเลยังไงโกนกใช้แรคารมาเลตัวพิลยาบาเ์ไดมาสุโลชีสบายดีไหม เป็นยังไงบ้างสบายดีไหมสุลจารอนี่ก้องลาเป็นยังไงบ้างสุลจารอเป็นลูเลดิลูยูเตยอุเตยอุนเซราเชมาเลยัยงไงกรับตรงพิวรยาบาริชิ่ <c ess iz as> นอกทากาโรที่ไหนที่ไหนยังไม่มารู้ได้วยเบกะเบเนียเลคุปมาเธออยู่ที่ไหนเธออยู่ที่ไหนมีเบมาเนเลเธอทำงานที่ไหนเธอทำงานที่ไหนมีเบมาอโลโลได้ซาตาพีดิลูยูตองพิวรยาบาริชิ่ <c ess iz as> นาโซนักู้กะเมื่อไรเมื่อไรเมื่อไรยังไม่มาลูดีเบยกะเบย์เงเลเบย์โดเลเมื่อไรกูเบลโลตงผิวโย่าเลยสุรออุปมาเธอจะกลับมาเมื่อไรเธอจะกลับมาเมื่อไรมีเบย์เงเปียรลามาเล่เธอสุราชารอบมีเมื่อไรสุราจารอเบย์เงเลเบย์โดเลกลับมาสุราจารอเปลี่ยนลาเลยบ่เนาะเธอจะกลับมาเมื่อไรมีเบย์โดเปลี่ยนลามาเล โทรหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้โทรหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้เบอเชิงพิพิ้งเงา,งา,าเโาาาาง่พงเซลุยาบาดเดโทรหาฉันสุราชร้องเงาโง่พงเซปาเมื่อไหร่สุราชร้องเบอเชิงก็ได้สุราชร้องพิพิ้งญาแต่โบนาะยาแด่โทรหาฉันเมื่อไหร่ก็ได้เบอเชิงพิพิ้งเาโง่พงเซลุยาบาดเดสัตย์พี่ เมื่อไรกูดีลุมียตรงพิลลยยาบาดเฉียวิดีโอเร็วส่งที่จีบยาแวจิซูมยาดีมาแนชนองท้ายจุดดีมาระแดจ้าเมย์บ๊ายบาย